หดแล้ว พุ้นคุ้มทางหลังทันได้หด
ทันได้หดกะอย่า
บัวจักอันเนาะ บัวก็บ่ได้ซื้อมาหด
บ่มีบัว บ่มีบัว
จักพันซื้อบัว
จัก บ่จัก บ่ได้ซื้อ
ตลาดมื้อแลงมันซื้อเลข ซื้อบัว
บ่มีบัว บ่มีบาดอก ต้องหดบัวมัน เออ ออกเลยเนาะ กาดนี่ก็บ่เฮิงปานใด มันก็ดี นี่เด้ ในนี้ก็ออกนำแล้วเด้
บ่ได้หดวัน ข้อยก็บ่จักเนาะ
ในนี้บ่ได้หว่าน บ่ทะหว่านสิจอบอันนี้ หลานชายก็ว่าสิหดดอกแม่เอ้ย ปลูกโลด ปลูกโลด สิหดดอก ถ้าจุใส่ลิ้นลิ้น เอาแท้เอาว่า เงาะ เอ้ย บ่ออก ซ้ำบ่จักเด้ เพราะว่าไหนมา ตัวน้ำพอเนี้ย อาจจะมันสิเอามาให้หรือบ่ มาแล้ว เออ เออ เออ
ในเสือกยางยาวก็แม่นปลูกท่งนาเนาะ ไฮ่นา เสือกยางยาวนี่ ปลูกซ้ำหมดเสือกยางยาว
เฮ็ดหยัง
บ่นะ เสือกยาง เสือกยาง ปลูกไฮ่นามันใหญ่ๆ เนี่ย
หดไวๆ ก็ยังบ่เกิด หมากถั่วนี่ก็ดี
แม่ปลูกไฮ่นาตัวนี้ ไฮ่อันกลมหุงนี่ ไฮ่น้องสานี่ ต้นมันใหญ่
แม่นว่าลูกหลานเฮ็ดให้ลูกหลานหด ตัวเองเป็นผู้ปลูกก็สิอดซาปลูกอยู่ อันนี้ปลูกแต่แฮงตัวเอง ปลูกฮอดหมากถั่วพุ้นก็สิเป็นอีหยัง ปลูกฮอดหมากโมก็สิเป็นอีหยัง อันไฮ่นา ได้ ไผสิเฮ็ดนำหัวมัน กูบ่ได้ปวด อันนี้ก็หดแล้วล่ะ อันนี้
หดมาแล้วนะ หดมาแล้วครับเนี่ย ข้างหลัง
อันนี้ผักหอม เกิดว่า
ไฮ่นาแล้ว ปลูกไฮ่นา
ฮะ
ฮะ บ่ได้หดนี่
ผักหอมป้อมนานเกิด
บัวมาแลง น้ำแม่หดสวนพี่น้อง
ພໍແລ້ວລະເອີຍ. ກູກໍບໍ່ໄດ້ປູກຫຼາຍດອກ ປູກພໍໃຊ້ແຮງໂຕເອງ ໃຜຊິເອົາຫຼາຍກະດັກກະດໍ ຫົດບໍ່ໄດ້. ແມ່ນແລ້ວ ໝູ່ຢູ່ໝູ່ຊ່ອຍ ບັດໝູ່ໜີຫັ້ນເດ້ ໃຜຊິຊ່ອຍເຮົາ. ຜັກຫອມ ອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ ແລ້ວກໍເອົາມາປູກ. ເຮົາກໍບໍ່ຫົດມັນທົ່ວໄປອີກ ຜັກຫອມ.
ຫົດກ້ວຍຫຼายนะ หามหนึ่งก็แล้ว ຫົດໄມ້ຫາມໜຶ່ງ.
ມັນກໍບໍ່ພໍຫຼວງພໍຫຼາຍດອກ. ໝາກແຕງກໍຍັງບໍ່ອອກຢູ່ ຫົດຢູ່ຄູ່ມື້.
ເອີ ສອງສາມມື້ນີ້ ຢ່າງໜ້ອຍ 4-5 ມື້.
ເກົ່າສອງສາມມື້ມັນກໍອອກຕົວະໝາກແຕງ. ຫົດພໍໃຫ້ມັນມີ ຢາກກໍກິນ ບໍ່ຢາກກໍຢ່າ. ມັນບໍ່ມີ ນັ່ງສະຫງົບຢູ່ ກຸ້ມໄປເຂົ້າແຕ່ສວນປ້າ ຂີ້ຄ້ານຢາກໄປແລ້ວ ເດັກຕົວຊົ່ວໄກ ເຫັນວ່າກໍດີ ໂຕລະບໍ່ຢາກກໍບໍ່ກິນ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກ ກໍຕາມມັນ ຄະແນນມັນມີ.
ຈົບ.